จากเรื่องอาชญากรรมมาดูเรื่องของค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กันสักนิดหนึ่งที่ผ่านมาสถานการณ์บางพื้นที่นะ เริ่มดีขึ้นแต่ว่าพี่น้องทางภาคเหนือพื้นที่ตรงนั้นยังไปต่อนะคะ ค่าฝุ่นนั้นเป็นอันตรายเป็นผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว แต่ว่าในส่วนของกรุงเทพมหานคร ค่าของฝุ่น PM 2.5 นั้นลดลงจากเมื่อวานอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครนะคะ รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ช่วงเวลา 7 โมงเช้าที่ผ่านมาวันนี้คุณภาพอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง พื้นที่ส่วนใหญ่ค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีเหลืองจากเมื่อวานนี้ที่ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในระดับสีส้ม ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แต่วันนี้พื้นที่สีส้มในกรุงเทพนั้นลดลงเหลือ 13 พื้นที่ มีแนวโน้มลดลงค่ะ ซึ่งจากการคาดการณ์คุณภาพอากาศในกรุงเทพมหานคร จะดีขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนภาพรวมฝุ่นทั่วทั้งประเทศนะคะ ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษ รายงานเช้านี้ยังมีอีกหลายจังหวัดที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสาน โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือมี 5 จังหวัดค่ะที่ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานระดับสีแดง จังหวัดแรก จังหวัดแพร่ค่ะ 86.7 พะเยา 82 ลำปาง 80.5 พิษณุโลก 80.5 แล้วก็สุโขทัย 75.3 และจากการคาดการณ์นะคะ พื้นที่ทางภาคเหนือจะมีฝุ่นสะสมเกินมาตรฐานต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นี้ด้วย ซึ่งในพื้นที่ภาคเหนือนี่นะคะก็ยังพบไฟป่าเกิดขึ้น เนื่องจากชาวบ้านเผาค่ะเพื่อที่จะหาของป่า อย่างในพื้นที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ พบจุดความร้อนมากถึง 42 จุด เจ้าหน้าที่อำเภอก็ร่วมประชุมวางแผนกับทีมนักบินเฮลิคอปเตอร์ ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการที่จะหาแหล่งน้ำก่อนขึ้นบิน เพื่อที่จะโปรยน้ำดับไฟป่านั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะมีการสะสมของฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานเฉพาะบางจุดเท่านั้นค่ะ
ช่วงนี้เห็นกรมอุตุนิยมวิทยาบอกด้วยนะคะว่านอกจากจะมีเรื่องของฝุ่นในบางพื้นที่แล้วอากาศก็จะร้อนด้วยนะร้อนจัดด้วยและเมษายนนี้เตรียมตัวรับพร้อมค่ะ
ใช่ อืมอืม
<laughs> เรื่องของสภาพอากาศเห็นบอกว่าจะสูงถึง
ค่ะ
43 องศาเซลเซียสนะคะ
อืม